เรื่องต่อมายังคงเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเศรษฐกิจนะคะมาทางฝั่งของกระทรวงอุตสาหกรรมกันบ้างนะคะก็ได้มีการแนะให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ค่ะนำเครื่องจักรมาแปลงเป็นทุนนะคะเพื่อเสริมสภาพคล่องนั่นเองค่ะ
เรื่องนี้อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมนายพสุโลหารชุนนะคะเปิดเผยว่าเพื่อส่งเสริมให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี มีสภาพคล่องและมีแหล่งเงินทุนมากขึ้นอยากให้ผู้ประกอบการนำเครื่องจักรมาแปลงเป็นทุนโดยผู้ประกอบการนำเครื่องจักรมาจดทะเบียนกรรมสิทธิ์และนำไปจดจำนองเพื่อเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันจะใช้เวลาในการดำเนินการประมาณ สามสิบ วันค่ะขึ้นอยู่กับขนาดของโรงงานและจำนวนเครื่องจักรซึ่งการดำเนินการดังกล่าวจะเป็นทางเลือกในการเพิ่มเงินทุนหมุนเวียนในกิจการช่วยให้ผู้ประกอบการมีสภาพคล่องมากขึ้นค่ะ
ทั้งนี้ยอมรับว่าที่ผ่านมายังมีผู้ประกอบการมาจดทะเบียนน้อยรายนะคะโดยมีโรงงานจดทะเบียนกรรมสิทธิ์เครื่องจักรจำนวน ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหก รายคิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องจักรที่มีอยู่ในประเทศกว่า สิบ ล้านเครื่องและจดทะเบียนจำนองเครื่องจักร สามหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบเก้า รายโดยส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์จากพืชค่ะรองลงมาเป็นอุตสาหกรรมอาหารและพลาสติกแต่ในปีนี้เนี่ยจะเร่งให้ข้อมูลแก่ผู้ประกอบการจึงคาดว่าการจดจำนองเครื่องจักรจะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ แปดพัน เครื่องวงเงิน สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ